เอาไปเหรอไม่เอา ค่ะกล่าวเปิดงานก่อนไหม ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ที่มาร่วมใน พิธี อะไรดีล่ะ เป็นพิธีที่มาร่วมทำบุญกันนะครับวันนี้ร่วมทำบุญมอบอาอาหารนะครับ เลี้ยงอาหารกับคุณยายทุกทุกท่านนะครับยินดีมากๆที่ทุกท่านได้ร่วมบุญในวันนี้แล้วก็ได้เห็นความน่ารักของเด็กทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวร่วมทำบุญกันแล้วกันนะครับพูดอะไรหน่อยไหมลูกเอาให้ทางฝ่ายเจ้าสาวก่อนแล้วกัน อ๋อไม่ใช่เหรอขอโทษค่ะ เพื่อนสาว
เหรอ ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ อะไร ดีใจค่ะวันนี้ก็หลายคนก็อาจจะไหนใครมาจากต่างจังหวัดบ้างอะคะ โอ้ มาจากเหมารถตู้มาเหรอคะโคราชบ้างอะไรอย่างนี้อืมมาไกลอ่ะ หาดใหญ่ อุบล นี่เมิร์ด ศรีสะเกษกับมา ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีต้อนอะไรอะไรโกลกตรงไหนเหรอ อ๋อโอเคค่ะเห็นไหมลืมเลยจะพูดอะไร ดีใจนะคะวันนี้ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในงานครบรอบบ้าน บี เอ็น นะคะโอเคค่ะ
ครับผม เย้ ทำไมบางคนมีมีป้ายชื่ออยู่ครับ เอ้าแล้วทำไมบางคนไม่ใส่อ่ะ เอารู้จักอยู่แล้วอ๋อโอเคก็สำหรับไปนะครับผมก็ดีใจมากนะครับวันนี้ทุกคนมากันเยอะมากนะครับผมหนึ่งปีมีหนหนึ่งนะฮะ <laughs> มาร่วมกันทำบุญกันครับผมถือว่า หน้าตาเนี่ยผ่องใสแน่นอนกลับบ้านไปนะฮะเออแล้วก็ปินอะไร เออก็เป็นโอกาสดีนะครับผมหนึ่งปีนะฮะฉลองครบรอบบ้านดีเอ็นใช่ไหมก็มาทำบุญกันฮะถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับผมมอบมอบโอกาสมอบอ่าประโยชน์ให้สังคมให้กับ ผู้ชรานะฮะได้อยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขในบ้านหลังนี้ อะไรนะ
วันนี้ไม่ต้องพักที่นี่นะคะกลับบ้านด้วยนะคะ
พูดชลาแล้วกอดฉันทำไม
อ่ามาแล้ว โอเคครับผมก็ขอให้วันนี้มีแต่ความสุขตลอดนะครับ
สำหรับสินสอดในวันนี้ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีผู้ชราทุกท่าน ไม่ขอยึดไมค์ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับพี่น้อง ดี เอ็น วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปี กับการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เรามีเจ้าบ้านมาด้วย แต่ก่อนที่เราจะมีเจ้าบ้านเนี่ยเรามีที่มาที่ไป